อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนมาที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ราคาสบายกระเป๋า ชื่อร้าน Sendai Sushi Bar เริ่มกันตั้งแต่เมนูแรก ชิโอกามะซาชิมิเซ็ตยกตลาดปลามากันเลย จานที่ 2 เซนไดโร hot cheese มากันแบบร้อนๆ คนชอบชีสชอบปลา ขอบอกว่าต้องสั่ง อูนางิฟัวกราด้ง มี 2 อย่างของพรีเมียม นั่นคือฟัวกราและปลาไหลญี่ปุ่น แซลมอนอิกุระคานิมิโซะเมนูนี้ขอแนะนำว่าต้องชิม สุดท้ายเซนไดทานาบะตะซูชิเซ็ตคุ้มมากๆ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้เรายกตลาดปลาญี่ปุ่นมาเลยนะคะ มากันที่ Sendai Sushi Bar เรามาคุยกับเจ้าของร้านนะคะ คุณทิติเสมสันทัดคุณปั้นจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เซนไดซูชิบาร์ของเราจุดเด่นอยู่ตรงไหนจ๊ะ
จุดเด่นนะครับของ Sendai Sushi Bar ก็คือความสดสะอาดเหมือนกินที่ญี่ปุ่นเลยครับผม
ค่ะ แล้วเซตนี้เนี่ยเรียกว่าเซตอะไรจ๊ะ
ชิโอกามะซาเซมินะครับตัวนี้เหมือนยกตลาดปลาจากเซนไดมาเลยครับก็จะมีนะครับฮามาจิหอยปีกนกนะครับแล้วก็จะมีโฮตาเตะปลาแซลมอนแล้วก็มีกุ้งหวานครับผมใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ นี่เลยเรียกว่าชิโอกามาซาชิมิเซตเมนูที่2นะจ๊ะ
เซนได roll hot cheese นะครับด้านในก็จะเป็นปลาไหลแล้วก็จะมีแซลมอนด้านในเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
roll ด้วยครีมชีสนำเข้าจากญี่ปุ่นราดด้วยชีสซอสร้อนๆมอสซาเรลล่าชีสเลยครับเสิร์ฟกับเตาร้อนนะครับยืดๆจุใจมากเลยครับ
อันนี้นะฟินเลยคนชอบชีสนะมาเลยเมนูที่3จ้ะ
อูนางินะครับฟัวกราด้งนะครับปลาไหลของเรานำเข้าพิเศษเลยนะครับจะไม่มีกลิ่นสาบดินอะไรเลยครับฟัวกราก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆหนาๆของฝรั่งเศสอย่างดีเลยครับราดด้วยซอสสูตรพิเศษจากทางร้านเหมือนกันครับผม
ค่ะ ของพรีเมียมทั้งหมดอยู่ในด้องจานนี้อ้าวไปต่อสิจ้า
เป็นวากาเมะไคโซนะครับเป็นสลาย 3สีมีสีแดงสีเขียวแล้วก็วากาเมะนะครับเป็น
ค่ะ
starter ของร้านเราเองครับผม
ชื่อเขาก็บอกแล้วร้านเขาซูชิบาร์ยังไงเราก็ต้องทานซูชินะจ๊ะ
เซนไดทานาบาตะซูชิเซตครับมีทั้งหมด8หน้าด้วยกันกินอิ่มจุกๆกันเลยครับพรีเมียมเลยนะครับมีเอ็นกาวะแล้วก็มีปลาฮามาจิส่วนหอยปีกนกนี่เราคัดอย่างพิเศษไซส์ใหญ่มาเลยครับ
ค่ะ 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 สดจริงจังยังไม่จบเรายังไปสู่ตรงนู้นอีกร้อน
ตัวแซลมอนอิกุระคานิมิโซะครับผมเป็นมันปูหิมะญี่ปุ่นนะครับ top ด้วยแซลมอนแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนครับผมเสิร์ฟแบบร้อนๆเดือดๆเลยครับคลุกข้าวอร่อยเลยครับ
ค่ะ ตบท้ายด้วยของหวานจ้ะ
วุ้นผลไม้ซอสมะม่วงสูตรพิเศษของทางร้านเลยครับพิเศษนะครับสำหรับแฟนรายการเลยนะครับ1ที่ฟรีต่อ1โต๊ะเลยครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึง31มกราคม2565ต้อนรับปีใหม่กันเลยครับ
วุ้นผลไม้ซอสมะม่วงวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้กับเส้นไดซูชิบาร์เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Sendai Sushi Bar ตั้งอยู่ที่ซอยวิภาวดี 16 หรือซอยรัชดา 19 ซอยโชคชัยร่วมมิตร ร้านอยู่ตรงข้ามคอนโดมาเอสโตร 19 โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ทาง Sendai Sushi Bar มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะปั้นคะ
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลดค่าอาหาร 10%นะครับ เมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านและ Delivery นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มิถุนายน 2565 ครับผม
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ